เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับอุ้ยทำไมขาวจังเลยอ่ะ ไฟส่องหน้า โอ้โห
เอาคนขาวอยู่แล้วค่ะ
ขาวอยู่แล้วเหรอ สาวกาฬสินธุ์คืนถิ่น แดนดินน้ำดำหนีความเจ็บช้ำ คือร้องเป็น
จังไดนอนบ่หลับสั่ง
เอาเป็นตัวเพลงพรพิรดี
สั่งให้มา
นั่นเหรอ
ร้านตระกูลนี่แหละไปกับหัวเขาอย่างนี้
หิวน่ะ
อยากกินมาม่าอยากกินแต่มาม่ายังไงสั่งมาม่ามาสด
โอ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยน่าอร่อยมากเลยแม่ <coughs> ข้าวผุดกุ้ง โอ้ อันนี้ข้าวผัดจากร้านอะไรอ่ะ
เราจะเห็นตรงนี้นะ
ข้าวผัดจากร้านอะไร
อืม
โอ้ยคิดฮอดซินดี้ลูกรักไฮนี่มันปิ้งไก่เก่าตั้งแต่เมื่อก่อนเนี่ยให้คิดฮอด คุณ คุณซินดี้เลย มึงดู มึงดู อีดีมันสิขาบมันก็สิไปย่องเล่นอยู่ใต้ต้นบักนาวด้วยน่ะ
เอาออกเนาะ
เอาหีตัวใครมัน
มาแล้วเอาเอาเขาออกก่อน
โหทำโห
ที่ยังอยู่ข้างใน
ทำไมกุ้งดีจังเลยอ่ะ อันนี้ร้านอะไรอ่ะ
ก็ร้านนี่แหละ
ไม่ก็ร้านนี้แหละมันชื่อร้านอะไรอ่ะทำไมแบบ
ลินลดา
ลินลดาเหรอ
ไม่เห็นมีเลยเหรอ
ลินลดา
โห โอ้ยปาดกุ้งคือดีครับแต่เอาเนี่ย
อืมเดี๋ยวคือไอดีแท้
อืม
เลิศถ้าบอกนะ
น้องโทรมาเหรอ
เอ้า
ปาดต้มยำแหม
อืม อืม
ต้มยำหอยแครง
โอ้ย
โอ้ย
ว่าข่อยเห็นแชทเจ้าอยู่ว่า
ฮะ
เดี๋ยวนี้ว่าเพิ่มอีกบ่
อืม
เฮ้ยว่าจะบ่กินกินคือเก่าละเดี๋ยวไปเอาซ่อนก่อนนะ มีไหมใครได้ซ่อนครบหรือยัง
เดี๋ยวแสดงว่ามีสอนอยู่
อ่า
ไปเอามาให้หน่อยที่ลาเสือหน่อย
นี่เราต้องเอาซ่อนนี่นะถึงจะอร่อย โอ้ยโอ้ยว่าสิบ่ตกใจว่าซั่นมันตกใจยามใดล่ะมัน ชอบเฮ็ดให้คนเกิดอารมณ์โลดตั่ว
ถามว่ามือที่สองอันครับที่มือเลยมือที่สิบสี่ไปเบิ่งข้างล่าง
เรื่องอดีตขอพักไว้
อยากมีแฟนแต่แฟนไม่ให้มีแฟน
เอาซื้อไว้ถามแป๊บนึงนะ พี่น้องสิวิน เริ่มต้นใหม่เพราะใจเบาโอ้โอ้โอ้
อืม
โอ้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 
ไม่ได้ไปถาม
อะไร
มา วสารคามหลวงเฮาได้นางเงา
เดี๋ยวสิไปถาม บ่รู้อะนะเขาเจ้าจ่ายให้ดู
คืนวังคำคืนมาคำกาฬสินธุ์บ้านเกิดเจ้าได้
อืมอืม
ต้มยำเลิศไหมแม่
แอนไม่คุณละเจ้า
ก็ต้องใส่มะนาวอีกไหม
บ่ต้มยำอะ
มันเป็นไร
อืม
ต้มยำเป็นไร
ไม่ต้องใส่แล้ว
เลิศแล้ว
อุ้ยไม่อยากแก่เลยอะกินด้วยได้ไหมอะ
อุ้ยงัวสวยแต่สัวก็จะใกล้แปดหมื่น
อหย่างอีก เอาละพ่อและละพ่อแล้วพ่อแล้ว
บอ กับพ่ออยู่แต่ว่า เนี่ยสองตัว
สองตัวแปดหมื่นเหรอ
เออ
อุ้ย
เอาเลย
เอาเลย
เนี่ย ตัวนี้ทองด้วย
เอาเลย เอาเอาเอา
ก็จะจะไปสอนพิเศษบ่มีเวลาหาหยัง
แต่แต่กล้องตัวเนี้ย ขาวมันกล้องอีวันสิบสามธรรมดาแล้วนะ เนี่ย
อืม
มันดึงแสงแล้วนะเออ
ทำไมใสจัง
นี่หน้าขาวไหม
กินลูกกิน เออมันน่าใสนะ
อืม
มันน่าขาวนะ
มันชื่อทองเลยนะ
ซองแหล่ <laughs> ไอ้ฮะมัน มันแต่งตัวหนูเอาสีดำไปโพะตัวเหรอลูกเวลาแต่งตัวแต่ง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 เป็นเงาะเหรอโหแต่ผิวจริงมันไม่ได้เหมือนตอนมันแต่งหน้านะ
อืม
งงมากเลย
มันเป็นจั่งใด
เอามันก็เหมือนเงาะไง
เออใช้รองพื้นเบอร์ขาว
แต่ไม่ว่าเออ ก็แต่งแต่งแต่ดีแล้ว
เอาใส่ต้องหุ่นสีเดียวกัน
ฮะ
ฮะ
ผมมักใส่สีเจ้าของแหม
เนาะ
สีในสีตัวเอง
ใส่สีเจ้าของบัดนี้มันมันแหล่เขาเจ้า
ที่แหล่ๆนั่นล่ะ
ฮะ
เลยว่าใส่สีนั้น
มันจะเบอร์ขาวก่อนนะ
แต่มันแต่งหน้าสวยนะ เนี่ย
เด็กหน่อยมันแต่งหน้าเป็นไว้อยู่เด้
เออเล็กหน่อยแต่งหน้างามให้แต่งหน้าเป็นไว้ถ้าสมมติว่าคิม เอิญมานะ
ครับ
ถ้าสมมติว่าแฟนคลับ ทัวร์ลงพี่เนี่ย
ลงเรื่องอะไร
ลงเรื่องอะไรอะ
ถ้าเกิดว่าพี่เอิญมานามาท่องแหล่นี่แต่แฟนคลับทัวร์ลงพี่ไม่น่าจะตอบบ้างเลย
ก็มันมันก็ไม่น่าจะลงนะ ก็เราเล่นกันไหม
อืมสมมติไงเอาสมมติอืม
เนี่ยสมมติว่าลงอ่ะ มันเคยมีนะ
มันน่าจะทำยังไง
มันจะทำยังไงอะ
จะตอบแฟนคลับยังไงหรือจะ
เออจะตอบ
ไม่ได้จะตอบแฟนคลับยัง
อะไรยังไง
ทำยังไง
ไงเอา
กลับมาพูดไหม
อืม
หรือจะอะไรไหม แล้วปล่อยผ่าน
ถ้าผมจะพูดว่าจั่งใด
น่าจะเออตอบว่าไงถ้าถ้าทัวร์ลงอย่างเงี้ย
แต่ความรู้สึกตัวเองไง
สมมติปุ๊บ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 ตื่นขึ้นมาปุ๊บ
ถ้าแบบว่า
ทัวร์ลงที่ละ
ซื้อน้องดีๆก็มีก็บ่เอิ้นสิไปเอิ้นอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้นะ
อืม
อ๋อ ผมก็จะบอกว่าแบบ
อืม
ไม่เป็นไร ผมไม่ได้ซีเรียส ก็ไม่ต้องไปพูดใส่พี่เขานะคะ เพราะว่าเราก็พูดเล่นกันอยู่แล้วเนาะ สมมุติว่าทัวร์ลง พวกผมเป็น บ่ได้คิดหยังหลาย
จริงๆอะไรจริงๆแบบอะไรประเด็นมันไม่มีอะไรเลยนะแต่แบบ
เออ
แบบ
ถ้ากำลังไปเอาทั่วโลกเองไหม
พี่เคยพี่เคยนี่ไงเพราะว่าเห็นเห็นแก๊งเห็นแก๊งหนูเรียกเออไม่ใช่แก๊งหนูสิก็เออแก๊งหนูนั่นแหละ
เอา
เรียกน้องฟิล์มอะน้องฟิล์มใช่ไหม
มาขึ้นเอา
เรียกบักกึ่มเงี้ย
แล้วทัวร์ลงเดี๋ยว
พี่เออเออว่าฉันแหม
อืม
เอาเขากับว่าฉันเอิ่นว่าฉันก็เอิ่นฉันบ่จักแหม
อืม
ว่าฉันฉันก็เลยเออบางทีเผื่อมีแบบโน่นนี่นั่นบางทีน่ะถ้าหยอกน้องไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปหยอกน้องอะไรเงี้ยประมาณนี้
อืม เขาหยอกเขาว่าแสดงว่าเขาหัก
ถ้า
แม่น
จะบอกเลย
มันเป็นคำเอ็นเอ็นดูนะแบบเนี้ยคำพวกนี้คือคำออกมาความเอ็นดูนะ
ถ้าบ่ใช่ ถ้าบ่เว้านำเลย หรือบ่หยอกบ่หาแนวเว้าเล่นนั่นแสดงว่า
อืม
เขาไม่เอ็นดูเขาไม่อยากคุยด้วย
แฟนคลับน่ะชอบให้เราแบบ
บอกไปเลย
บ่กล้าแตะต้องบ่กล้าสิเข้าไปเล่นไปคุยกันเอง
ถ้าแตะไม่ได้ก็คือ
ไม่เขาจะ
เพราะ
ไม่
พยายาม
แฟนคลับ
คุย
เขา
แฟน
อืม
พยายาม
คลับชอบชอบเป็นแบบนี้
บางทีเขาจะพยายามเอ่อยังไงอะ
แต่บางทีเราเว้าหยอกหัวกันบ่ได้คิดอิหยังมีแต่ม่วนนำกันตลอด
เออ ไม่หรอกมันมันเป็นอะไรที่อร่อยมากต้มยำอะแม่หอมมากมัน
แบบ
ข้าวผัดก็อร่อยอะ
พี่ว่าทำแซ่บนะ
เออ
อืม
ข้าวผัดก็อร่อยอ่ะ
ต้องลองกิน
อร่อยมากเลยนะ
ฝีมือเอกอภิวัต
เหรอเออแต่มันทอดไข่อร่อยนะยวนอะแต่มันมีคนทอดไข่คนหนึ่งนะ
หน้าฉันเหรอ
ไม่เขาเรียกว่าทอดไข่ทะเล
หืม
ทอดไข่ทะเลมีคนคนหนึ่งทำนะ
เอาปะ
นี่ไง
เอา
ทอดไข่ทะเล
ยังไงอ่ะ
ก็เอาคำเข้าจ้ำขึ้นไปอะเอาคำเข้าขึ้นมามันเป็นเกียร์เลยนะแม่
อืมฉันว่าใส่ปลาหมึก
ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่
โอ้โห
ก็ทอดไข่เฉยๆเนี่ยแต่มันเป็นทะเลไง
โอ้เค็มเหรอ
ใช่
ฉันนึกว่ามันโอ้ใส่กุ้งใส่
เอา
หมึก
นี่ซ่อนเนี่ยเพราะถ้าได้ตักลงเลยนี่เกียร์ขึ้นซ่อนเลยนี่อายอายอายมันขึ้นซื่อๆเนี่ยเอา
อืม
อยากลองกินไหมล่ะ
อืม
ป๊าดเจ้าเคย
แม่ไม่อยากไปหาหมออีกรอบ
แม่เคยกินอะไรที่มันเค็มจนขมไหม
อืม
โอ้โห
นึกว่าผมชูรสบ่
บอคือมันรสชาติมันกินแบบนี้ไง
ใส่ ใส่อย่างในบุ
อืม
กะทิซอสดำแน่
ไม่มีซอสดำนะเพราะว่าดูแล้วไม่มีซอสดำเพราะว่าไข่ไม่ดำ
น้ำปลาแน่ อืม
<laughs> ไข่นวลอยู่
เวลาบอกหิวข้าวเนาะ
เออเอาหิวข้าวแล้วมันไม่ทำเค็มล่ะ
เอ้า
เออ
ก็วันนั้น
สื่อสารผิดนะเนี่ย เขาบอกเขาหิวข้าวไม่เขาไม่ได้อยากกินเค็ม
อืม
อืม
อร่อยเนาะ
อร่อยเพิ่งเห็น
แกงเหรอ
เพิ่งเห็นอย่างเนาะ
อืมทั้งแตงทั้งแบบเป็นน้ำพริก
พี่ดูสิ
บักนาว
น้าว
เอ้า
เออขอบคุณ
มันเขาขายกล่องเท่าไหร่ทำไมเขาให้กล่องกล่องเลจัง
กล่องละสามร้อยหกสิบ
เหรอโอ้โห เดี๋ยวเรียกสรพมาตรวจสอบสิอะไรนะ
แต่พอ
สัมภกร
ไปเรียกปุ๊กลุกก็ได้ตำแหน่งครบเลย
ไม่หรอกก็รวมนี่แหละเจ็ดร้อยแล้วมันจะตกกล่องเท่าไหร่ล่ะ
ก็ลองเจ็ดสิบบาท
กล่องละร้อยดิแล้วอันนี้สองร้อย
มีกี่กล่องห้ากล่องใช่ไหม
ห้ากล่อง แล้วก็ต้มยำอีกสองร้อยคิดว่าได้เพราะมันรวมเจ็ดร้อย
อ่ะก็อร่อยไหมอ่ะ
น่าจะกล่องละร้อยนะเพราะว่านางบอกว่านางทำแบบเอาไซส์พิเศษให้
อืม เออ
แต่ใดๆคือประทับใจ
สมราคา
ประทับใจมาก จริง
จะกงกลับนะ
ๆ จริงจริงประทับใจประทับใจ
กินหมดเลยเธอเลย
เจ้าขอดหรอบอก
อืม
อืม
ง่วงนะเจ้าจะขอเลย
อ๋อ
อ่ะปิดคลิปให้หน่อยลูก
เจ้าขอ
ไม่ต้องไม่จะไม่ขอแค่เดียวเอามาเปิดผสมเลยได้ไหมเนี่ยปะ
วะ มันจะสิเปิดไม่หยัง
อ๋อก็เขามี
กูละเงิดโอ้โหเอ้ย
เพื่อความปังเนาะ
ไอ้เต้า บอกผมยาวเอ้ย บอกผมเปียเอ้ยว่ะ
เอาเขามีผมเนาะ
อ่ะปิดคลิปปิดคลิป
อ่ะ
บ๊ายบาย
ก็ฝากติดตามช่องช่องอะไรนะครับเนี่ย
คิดให้คิด
ไปสุธาวดี
อืม ให้คิด
ช่องนะผมลืมซื้อแล้ว ช่องพี่ลาน้อยใช่ไหม
ทำพิบัติสุบัติดลครับ
ลำเพลิน Official
อืม
นะครับฝากเป็นอีกสองทางหนึ่งนะครับที่ จะเจอน้องมานะพี่น้องอยากให้เฮ็ดหยังก็คอมเมนต์กันมาเลยนะครับ
อ่า บางวันน้องมานะอาจจะไปตึกแฮก็ได้
เออ
เคยตึกแฮไหม
มือไหนไม่ไหนบ้านเฮาเนาะ
ต้องลองเนาะ
น้องมันน่าจะมากับเราเนาะ
อืม
ตึกแฮเหรอ
ใช่ วันนั้นไปตึกแฮกันอ่ะ
มวนแห้ง
สนุกมากป่านิ่นมิแต่แบบงาม
ไอ้ลงจับปลาได้ปลากัน
เจ้าลงยามไหน
ๆฮะฮะบอกใหม่นะหายบอกใหม่นะ
อืม
หายบอกใหม่
ไอ้ลง
ไปลงจับป่า
ไอ้ลงไปจับในกับขู่ได้ตัวบักไง
โอเค โอเค พี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับ